เวลาที่เราถามว่าคุณฟังเป็นไหม follow เขาได้ไหม หยุดอคติตัวเองได้ไหม มันยากที่เราจะถอดความเป็นตัวเราเองออกมาวางไว้ แล้วก็แค่ตามเขา คุณจะตามเขาง่ายก็คือ ก็อย่าคิดสิคะ ไม่คิดสิคะ เพราะถ้าเราคิดเราก็คิด เลข5มันต้องมาแบบนี้แน่นอนเลย เพราะว่าฉันเลข5แบบนี้มาตลอด อย่างนี้แสดงว่าเราไม่ตามเขา แสดงว่าเรา expect จากเขา เราคาดหวังว่าเขาต้องทำแบบที่เราทำสิ แล้วพอเขาไม่ทำเราก็หงุดหงิดสิ หนึ่งทำไมมันขีดด้วยอ่ะ <laughs> เขียนยากจังเลย ถูกปะไปว่าเขาอีก มันไม่ง่ายค่ะ ที่เราจะถอดเอาวิธีคิด being ความเคยชินวิธีที่เราเป็นประกอบมาเป็นเราทุกวันนี้เอาวางไว้ก่อน มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยาก ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เรารู้เคล็ดลับคือการถอดทริคว่า งั้นก็แค่ ตามเขาสิคะ ใจอยู่ที่เขา มืออยู่ที่เขา นิ้วเราตามเขาไป